สวัสดีค่ะอำภา ภูษิตนะคะ ตอนนี้ก็ทำหน้ามา 2 ปีกับ 3 เดือนแล้วค่ะ
ตาบนค่ะ
ค่ะ
มันมีความรู้สึกว่ามันตกแล้ว มันก็ไปตามวัยอ่ะ
อืม ค่ะ
62แล้ว แล้วก็ตรงนี้ มันจะมีเป็นถุงเลยมาก
ริ้วรอย อ๋อเขาเรียกว่าถุงใต้ตาใช่ไหมหรือว่าแบบ
แล้วคุณหมอ ใช่ค่ะถุงใต้ตาแล้ว
เราก็อยากสวยเหมือนกันนะไปปรึกษาเรื่องตาดีกว่า ตามันตก แล้วตรงนี้อีกเคยไปฉีดสารเหลว อยากสวยอยากเต็กอยากตึงหมอก็วงกระดาษ แปดหัตถการ ตาบนตาล่างดึงหน้าดึงคอเอาตัดเหนียงออกหมดเลย แซ่บไหมคะ เปิดมาก็มีความรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเราอะคอเคอมันหายหมดเลย ถูกใจมากเหนียงเหนิงก็ออกหมดเลย หัตถการที่ทำไปทั้งหมด ดึงหน้าชั้นลึก 3 ส่วนเลยค่ะ ตัดไขมันใต้คาง ดึงคอ แก้ไขคีลอยด์ข้างหูค่ะ
เหมือนพี่แอล2 ปีที่ผ่านมา
happy มากค่ะ ต้องบอกเลยว่าโอ๊ยอะไรที่มันเป็นตำหนิออกไปหมดเลย
แล้วเวลาคนเข้ามาทักมาทายแล้ว
ก็จะบอกว่าอุ้ยสวยจริงๆค่ะสวยเลยนะอุ้ยตายดี เราก็มีความรู้สึกว่าใจพองโต
เนาะ
ไอ้ตรงนี้หายไปเราก็อยากจะเดินหน้าเชิดอย่างเงี้ย
คอก็สวยมากด้วย
ใช่ตรงนี้ไม่มีเลย
ตอนนั้นบุพเพสันนิวาสเป็นอีปลิก
เป็นอีปลิกตอนนี้เป็นคุณนายปลิก ทุกๆคนนะคะ เห็นพี่เอาเป็นตัวอย่างแล้ว ไม่ว่าอะไรไม่มีการโกหกมาเจอตัวจริงได้นัดได้ที่นี่ค่ะโรงพยาบาล W และมั่นใจได้เลยค่ะมาที่นี่แล้วบอกได้เลยว่าคุณจะสมใจที่ตัวเองอยากเป็นและอาจจะได้มากกว่านั้นก็ได้ที่คุณหมอจะทำให้
ใช่ค่ะ การดึงหน้าเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะที่โรงพยาบาลเฉพาะทางศัลยกรรม W เนี่ย เราจะดึงเข้าไปถึงลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อก็คือชั้น SMAS ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะอยู่เนี่ยมา2 ปีแล้ว ไม่มีร่วงไม่แต่นี่คือดึงตั้งแต่ชั้นในเปิดมาดึงชั้นในเย็บข้างหลังข้างหน้ารอยเย็บสวยเป๊ะปังมาก
ใช่ เอากล้ามเนื้อขึ้นไปเลย
ใครมี
2 ปีกว่าแล้วนะคะ หน้าแม่ยังตึงเป๊ะอยู่เลยบอกตรงค่ะว่าชอบมาก เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะดึงหน้าชั้นลึกค่ะ เขาเรียกว่าถึงกล้ามเนื้อ ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W นะคะ ที่ทำให้แม่แอ๊วเนี่ยมีความรู้สึกว่า มั่นใจ สวยอยากเจอใครๆไม่เหมือนเมื่อก่อนค่ะ เรื่องดึงหน้าต้องที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ที่เดียวค่ะ